สรุปสถานการณ์ท่องเที่ยวเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบนักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุด ส่วนงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่ผ่านมาสร้างรายได้หมุนเวียนกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาท พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภากล่าวว่าคณะกรรมาธิการได้ติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวโดยสรุปสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางมาเยือนประเทศไทยกว่า สิบล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน คน โดย ห้า อันดับแรกเป็นนักท่องเที่ยวจากจีน มาเลเซีย รัสเซีย เกาหลี และอินเดีย ขณะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสรุปภาพรวมการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน บริเวณถนนราชดำเนินกลางและสนามหลวงกรุงเทพมหานคร มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน คน เป็นชาวไทยร้อยละแปดสิบแปด และชาวต่างชาติร้อยละสิบสอง ซึ่งสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ห้า วันกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาท คิดเป็นกระแสเงินหมุนเวียนทางตรงกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท และทางอ้อมกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ทั้งนี้คณะกรรมาธิการยังได้พิจารณาสถานการณ์ข่าวในช่วงที่ผ่านมาจากการรายงานข่าวผ่านสื่อต่างๆ ทั้งจากต่างประเทศและในประเทศเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ โดยช่วงเวลาดังกล่าวมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนและมาเลเซีย เพราะเป็นช่วงสิ้นสุดการถือศีลอด